ครับผมมานพินกับ feelthai.blogspot.com นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่หาดใหญ่แล้วก็ ไปเจอแมวตัวหนึ่งครับมีลักษณะพิเศษมากเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันพิเศษยังไงครับ ในขนมันอยากส่งเหรอ
จ้า แมวขนหยิก
แมวขนหยิกหายากอ่ะ ชื่ออะไรนี่
มาด้วย
เอ้ยเอ้ยแมวเหมือนขนหมาเลย เหมือนพุดเดิ้ลน่ะ
เดินได้
แมว
หมอที่เขาหาเขาบอกว่าเป็นแมวพุดเดิ้ล
แมวพุดเดิ้ลนะหมอเขาบอกแมวพุดเดิ้ล
ด้วยเขาเป็นแมวผสมเปอร์เซียไง
เออ
ด้วยมาเลยขึ้นมานี่มาแล้วให้พี่ก็ถ่ายรูปมาแล้วลูกมามาเร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาลูกมาเร็วมาเร็ว
แมว
ขนหยิกทั้งตัวเลย เลยนี่มาลูก มารวยครับ น่ะตัวอ้วนอ่ะ <laughs> หนัก พี่ให้พี่เขาถ่ายรูปให้พี่เขาถ่ายรูปให้พี่เขาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปลูก
โอ้ขนมันเป็นลอนๆเลยนะ
มาเลย ใช่ ยิ่งแถวท้องแถวนี้หยิกมากเลยเนี่ย
พุดเดิ้ล
เดิน ดูตามคอก็จะหยิกย้อยเลยเนี่ยถอดปลอกคอออก ไปหยิกนี่อ่ะ งง
ได้มาจากไหนครับเนี่ย
ได้มาตั้งแต่ลูกแมวเจอมา
นะ
เจอก็หลงตกอยู่ในคูนา
เออขนมันหยิกนะ หยิกเป็นลอนเลย
หยิก
เงี้ยว
มาเลย สงสัยเสียงอะไร สงสัยเสียงอะไร สงสัยเสียงอะไรหยิกเป็นลอนเลย
หยิกนะฟู นี่ตรงเนี้ยพุดเดิ้ลเลยเนี่ย
มันสิงโต มันสิงโตนี่พูดถึงไปหาหมอไม่สบายนะหมอจับนั่นหลุดเป็นเมื่อก่อนนี่ตรงนี้ของก็จะเป็นสร้อยสีขาว
นะ
นี่ขึ้นมาใหม่แล้วหลุดเป็นหยอมเลยหมอก็จับแรงอ่ะสีขาวนะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นสร้อยสีขาว
อืม อ่า
แล้วก็จะมีติดอยู่ที่คอนิดนึงเนี่ยสีขาวเนี่ย
เออ
ด้วยมองนี้ลูกนี่ เอ๊แม่ขาวเห็นไหมเอ๊
อืมอ่า
น่ะ แล้วฉลาดนี่รู้เรื่อง
นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ยังไม่ถึงขวบเลย
เหรอ โอ้แมวขนหยิกเนาะ แปลกดี เงี้ยว ตอนแรกดูไกลๆเอ๊ะแมวมันเป็นรอยเหมือน
มันเป็นสนิมเหมือนขี้เลื้อย
เหมือนขี้เลื้อนหรือเปล่ามาดูไม่ใช่
มาเลย นี่ น่ะ ขี้ยอด มาเลยเหรอ